สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนการอ่านหน้า dashboard นะครับผม อย่างคลิปที่ผมเคยลงไปมันก็จะมีเกณฑ์การเข้านู่นนี่นั่น แล้วก็เลขที่บอกให้เข้าตามเลขต่างๆนะฮะ ก็ทีนี้เรามาดูกันว่าเลขแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ มาเริ่มจาก MA1 นะฮะ MA1 ก็คือเส้น EMA 200 ใน time frame 30 นาที MA2 ก็คือ EMA 200 ใน time frame H1 นะฮะ นี่คือ 30 อันนี้คือ H1 แล้วก็ ABC เนี่ยจะเป็น EMA 200 เหมือนกันใน time frame M1 M5 แล้วก็ 15 คือตรงนี้ทั้งแถบเนี่ยจะเป็น EMA 200 ที่มันดึงมาจาก time frame ต่างๆ แล้วให้เราดูได้ในจุดเดียวนะฮะ ต่อมา C% W% ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นโมเมนตัมของวัน C% อ่ะเป็นของวัน ลืมใช้ โอ้โห ใหญ่มาก ตัว C% เนี่ยจะเป็นโมเมนตัมของวันนะฮะ แล้วก็ตัว W% เป็นโมเมนตัมของสัปดาห์ ทีนี้เนี่ยตัวสัปดาห์เนี่ยมันจะรีเซ็ตทุกวันจันทร์นะครับ ต่อมา Fibo Day คือ FD ก็คือช่องนี้ Fibo Day นะฮะ แล้วก็ Fibo Week มันก็คือแนวรับแนวต้านตามจิตวิทยาของที่ใช้เลข Fibonacci นะฮะ แต่ว่าจะตีของรายวันมา แล้วก็ตีของรายสัปดาห์มาให้เราดูข้างหน้ากันเลยนะฮะ ต่อมา R1 R2 R3 ตรงนี้นะครับจะเป็นเลข RSI นะฮะถ้าเป็น R1 เนี่ยช่องแรก R1 โอ้โห วงทุเรศมาก R1 time frame 30 R2 time frame H1 แล้วก็ R3 time frame H4 นะฮะ ส่วน CCI เนี่ยจะเป็นอารมณ์เหมือน Sto อะดูเหมือน Sto เลย จะถ้า100ก็คือ overbought เนี่ยอย่าง100เนี่ยก็คือ overbought แต่อย่างถ้าลบ100ขึ้นไปเนี่ยก็คือ oversold แค่นี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่าหลังบ้านเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ไหมอย่างอันนี้ค่อนข้างจะแปลว่าอันนี้อยู่ใต้ EMA 200 ทุก time frame เลย แล้วก็เป็นโซนขาลงชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวลองดูซิH1 ก็อยู่ใต้ 15 5 1 อยู่ใต้หมดนะฮะ ก็ Fibonacci H1 เนี่ยกำลังจะถึง Fibonacci ตัวแรกแล้ว มันก็จะกำลังจะเข้าเกณฑ์ที่เขาสอนว่าให้ประมาณ4ถึง6ให้เข้าได้เนี่ย โอเค ต่อมามาดูหลังบ้านกันนะฮะ หลังบ้าน ไอ้ Fibonacci เนี่ย มันก็คือจะตัวเป็น R1 R2 R3 Pivot แล้วก็ S1 S2 S3 อ่ะ ตัวเนี้ย Fibonacci เนี่ย มันจะเป็นค่าคงตัวของเลขก้นหอย ถ้าใครไป search ก็ search Fibonacci แล้วก็มันจะมีเลขบอกนะฮะ อย่าง S1 R1 เนี่ย มันก็จะคิดมาจาก 0.382 แล้วก็ R2 S2 เนี่ยคิดมาจาก 0.5 แล้วก็ R3 S3 เนี่ยคิดมาจาก 0.618 นะแล้วก็ต่อมา Bollinger Band นี่เส้นที่มันมีกรอบเนี่ย เส้นกลางเนี่ยมันคือเส้น SMA 2 20 SMA 20 เป็น Simple Moving Average นะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยพอมันได้เส้นกลางมาปุ๊บ มันจะมาหาค่าเบี่ยงส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คือสมมติว่าแต่ละแท่งเนี่ย มันเท่าไหร่ แล้วเบี่ยงเบนออกมาจากค่ากลางเนี่ยเท่าไหร่ มันก็จะมาตีกรอบให้เราว่าค่าเฉลี่ยของส่วนเบี่ยงเบนเนี่ยมันจะเป็นกรอบตามนี้ ถ้ามันทะลุกรอบปุ๊บแปลว่ามันออกมาจากค่าเฉลี่ยเยอะ เดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ Bollinger Band ประกอบนะครับ ถ้ามันกว้างมากเนี่ยอย่างเงี้ยที่มันมีข่าวตีหนึ่งเนี่ยถ้ามันกว้างมากอย่างเงี้ยแปลว่าผันผวนมาก โอกาสยากมากที่มันจะ break out แล้วเราไปต่อ เพราะมันก็ต้องย่อกลับมาก่อน เพื่อที่จะไปใหม่อีกทีหนึ่งถ้าเกิดมันอยากจะไปทางนั้นจริงๆนะฮะ ส่วนถ้ามันแคบเนี่ย แคบอย่างวันก่อนเนี่ย แคบมาก มีโอกาสมากนะฮะที่มันจะ break out ออกมา อย่างเช่น ตรงนี้ข่าวมาปุ๊บมันเบรกเลย แล้วเบรกไม่สนใจกรอบอะไรทั้งสิ้น ก็ประมาณนี้ ต่อมา Sto Sto คือตัวนี้ ที่เขาตั้งมาให้อย่างในหน้า dashboard เนี่ยจะมีเลเวลมากกว่าทั่วไปนะฮะ ทั่วไปเขาจะใช้ 80 50 20 แต่ของเรานี่จะเป็น 0 10 25 50 75 90 100 Sto เล่นได้หลายแบบนะครับ อย่างเช่น ถ้าเล่นเนี่ย มันจะดูว่าช่วงนั้นอะ มีการซื้อมากเกินไปไหมนี่อย่างช่วงนี้มีการซื้อมาก ต้องแยกก่อน ถ้า 70 ถึง 75 ถึง 90 เนี่ย มันแปลว่ามีการซื้อขายมากเกินไปแล้วมันน่าจะกลับตัว นะฮะคือถ้าอยู่ในช่วงนี้น่าจะกลับตัว เพราะว่า ขายเนี่ยขายลงมาเยอะขาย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 เยอะเกินไปแล้วมันต้องกลับขึ้นไปแน่นอน ทีนี้พอ เราเข้าออเดอร์ buy ตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะทำกำไรขาขึ้น พอมันขึ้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 นเยอะๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันซื้อเยอะเกินไปแล้วมันต้องลงแน่นอนเราก็ sell ตรงนี้มันก็ลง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  ประมาณนี้คือการเล่น Sto แบบ จุดกลับตัว แล้วก็จะมีการ Sto ที่มันจะไปต่อSto ไปต่อคืออะไร Sto ไปต่ออย่างที่เขาสอนมาก็จะเป็นโซน super Sto นะครับ อยู่ที่ ถ้าเป็น super Sto ฝั่งขา sell จะอยู่ที่ 10 จนถึง 0 ถ้าฝั่งขา buy จะอยู่ที่ 100 จนถึง 100 จนถึง 90 เนี่ยโซน แถบข้างบนนะฮะ ก็ถ้าเกิด มันเกิด super Sto ปุ๊บเนี่ย เป็น Sto ที่จะไปต่อเนี่ย เดี๋ยวขอลองหาดูก่อน อย่างสมมุติอันนี้ เป็น super Sto คือแท่งนี้ ตรงกับ Sto ตรงนี้ก็คือ 7.1549 แปลว่าตรงเนี้ยต่ำเป็นจุดที่ เกิด super Sto ฝั่งขา sell แล้วมันจะต้องไปต่อ ทีนี้เขาก็เวลามันย่อขึ้นมาเขาก็จะเริ่ม sell แต่ว่าถ้าใคร sell นี่แล้วตามเนี่ยก็ ถ้า MM ไม่ดีนะฮะ มันก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะถ้า MM ไม่ดีเนี่ยขึ้นมาประมาณ700อ๋อก็ไม่เยอะ ถ้ากระจายแบบว่าไม้ละ100ถึง200จุดเนี่ย มาถึงจุดเนี้ยมันก็เพิ่งจะ700จุด แล้วจากตรงนี้ ลงไปเคลียร์เนี่ยจนถึงราคาปัจจุบัน ก็อยู่ที่ประมาณ900จุด ทีนี้ถ้าสมมุติเรากระจายออเดอร์ตั้งแต่ตรงนี้ คือ Sto ขึ้นมาบนแล้วเราเห็นว่ามันน่าจะเป็นจุด ดีแล้วเราก็เริ่มกระจาย ถ้าเกิดมันลงมาตรงนี้ แล้วไม่เคลียร์เนี่ย ก็แล้วแต่นะว่าพิถ้ากำไรพอแล้วก็ปิด แต่ถ้าเกิดมันขึ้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 นเนี่ย ตรงนี้ก็เมื่อกี้700จุดใช่ไหมถ้ากระจาย200ก็ประมาณสัก3ไม้4ไม้อะ ถ้าสมมติได้ไม้ดีที่สุด4ไม้ก็ไม้ละ 0.01 ก็ ไม้ดีสุดก็9เหรียญ โดยประมาณ อันนี้คือ Sto ที่ถ้าเกิดปุ๊บ มันจะไปต่อ นะฮะคือมันสัญญาว่าวันหนึ่งมันจะมาเคลียร์ การเคลียร์ Sto คือมีแท่งที่ต่ำกว่า จะต้องมีราคาที่ต่ำกว่าตรงนี้ ซึ่งก็คือเกิดไปแล้วตรงนี้ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมในการ อ่านหน้า dashboard นะฮะ อ๋อแล้วก็เส้น EMA 200 ที่ผมพูดถึง ไปตรงหน้าข้างหน้าเนี่ย มันก็คือเส้นนี้3เส้น อันนี้คือเส้น200สีขาว เส้น100สีเหลือง แล้วก็เส้นชมพู50แต่มันก็ยังมีเส้นย่อยอีก อันนี้คือ เส้น10 15ไอ้เส้นพวกนี้เนี่ย คือมันจะคำนวณจากอย่างเส้น5เนี่ยก็คำนวณจาก5แท่ง แล้วมาเฉลี่ยกันเป็นจุดนี้ อย่าง200เนี่ยก็คือไล่กลับไป200แท่ง ใน time frame ไหน time frame นั้นนะ อย่าง H1 เนี่ยก็คือ100แท่งชั่วโมงเนี่ย ได้เฉลี่ยเป็นเส้นนี้ แล้วก็ตัว Fibonacci นะฮะ ที่พูดไปแล้วตอนแรกก็ แต่ละวันมันจะไม่เท่ากัน ถ้าเกิดวันไหนวิ่งแรงเนี่ย Fibonacci มันก็จะยิ่งถ่างขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ สูตรคำนวณก็ จากที่ผมบอกฮะ มันจะใช้ high กับ low แล้วก็มาคำนวณด้วย 0.382 0.5 0.618 ถ้าใครอยากรู้สูตรก็เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังแล้วกันนะฮะ วันนี้เอา คร่าวๆการอ่าน dashboard เบื้องต้นนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ